อ่าครูต้องบอกวัตถุประสงค์ให้นักเรียนฟังก่อนนะคะว่า สื่อการเรียนการสอนนี้ครูจัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการอ่านกราฟ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์ทิศทางตลาดซื้อขายล่วงหน้าต่างๆ โดยอาศัยประสบการณ์ส่วนตัวของครูนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดทำแต่ไม่อนุญาตให้นักเรียนนำไปใช้ประโยชน์ในการทำผิดกฎหมาย หรือนำไปใช้ชักชวนผู้อื่นนะคะ ตัว Bollinger Band ค่ะ Bollinger Band จะทำหน้าที่เป็นตัวบอกแนวโน้ม บอกเทรนนะคะ บอกกรอบของราคานะคะ ซึ่งตัว Bollinger Band ตัวนี้ครูจะใช้เป็นเส้นสีเขียวนะคะ เส้นสีเขียวที่นักเรียนเห็น อ่า ที่นักเรียนเห็นบนจอนี้แหละค่ะ นักเรียนเห็นบนจอไหมคะ อ่า นี่แหละค่ะ ก็คือเส้นอะไรเอ่ย เส้น บี บี นะคะ ตัวแรกที่ลูกศรชี้ลงไปก็คือ บี บี Upper หรือที่ครูเรียกว่าตัว บี บี บนนั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็น บี บี กลางนะคะ หรือเป็นเรียกว่าอะไรคะ เรียกทางการว่า บี บี Middle และตัวล่างนะคะ ตัวล่างเนี่ยถ้าลงมาแตะที่ที่แนวล่าง ครูจะทำอะไรดี มันลงมาล่างอ่ะทำอะไร ใช่ค่ะ ลงมาแนวล่างเราต้องบายนะคะ เราต้องบายกลับไป ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าจุดที่กราฟมันลงมา ตก อุ้ย ครูครูกดผิด ครูเซอร์ซ่าอ่า นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจุดที่กราฟลงมาแบบนี้ เห็นไหมคะ มันลงมาแตะที่แนวล่างปุ๊บ มันจะมีแรงรับกลับ แล้วมันก็ดีดกลับด้วยนะคะ จุดที่มันขึ้นไปชน บี บี บน เห็นไหมคะ จุดที่มันขึ้นไปชน บี บี บนแบบนี้ มันก็ อ่า เห็นไหมคะ อ่า มันจะมีแรงขายออกมา ถ้าเราเทรดสั้นเนาะ แต่ว่าเทรนมันยังเป็นเทรนขาขึ้น ทำไมครูถึงบอกว่าเป็นเทรนขาขึ้น เพราะว่าแท่งเทียนสามารถยืนบนเส้น บี บี กลางได้นะคะ นักเรียนเห็นเส้น บี บี กลางของครูไหม เห็นเนาะ อ่ะ เราก็ทำไมคะ ถ้ามันขึ้นไปชนเส้น บี บี บน ครูก็จะเปิดเซลล์ลงมาเล็กๆ มันก็จะลงมาแตะที่ตัว บี บี ล่าง ซึ่ง บี บี ล่างจะทำหน้าที่คล้ายๆแนวรับอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่รับหลักของกราฟนะคะ อ่ะ นะคะ มันก็จะมีสัญญาณการเข้าบายขึ้นมา ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าแท่งเทียนจากตรงนี้มันจะเป็นแท่งที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แท่งเทียนที่ใหญ่ขึ้นให้นักเรียนสันนิษฐานว่า ตอนนี้ไม่ใช่รายย่อยเข้าแล้วนะ ตอนนี้เป็นรายใหญ่เข้า นะคะ รายใหญ่เขามีกำลังมากกว่าเรา ถ้าเขามีกำลังมากกว่าเรา แท่งที่เกิดขึ้นมันก็ใหญ่ตามเราไปด้วย ถูกไหมคะ อ่า นะคะ และก็เมื่อกราฟวิ่งขึ้นไปถึงเส้น บี บี บน มันจะเกิดสัญญาณการขายขึ้นมานะคะ อ่า นักเรียนเห็นไหมคะว่ามันเกิดสัญญาณการขายออกมา นี่ กราฟทำไซด์เวย์อยู่บริเวณนี้ นานมากนะคะ นานมาก แล้วก็ลดระดับลงมาเรื่อยๆ แท่งแบบนี้แปลว่าใครขายเนี่ย
รายใหญ่
รายใหญ่ ใช่ค่ะ รายใหญ่แล้วก็กองทุน แอบเวลาอยู่กับครูมันเก่งทุกคนเลยนะ เวลาเทรดจริงมันเป็นยังไง อ่า นะคะ มันก็ทำไมคะ มันก็ลดระดับลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งลงมาแตะที่เส้น บี บี ล่าง นะคะ มันลงมาแตะที่เส้น บี บี ล่าง มันก็จะมีสัญญาณการเข้าซื้อเกิดขึ้น ใครซื้อวะ
ใหญ่ใหญ่กว่ากองทุนก็เรานี่แหละครับ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ แมงเม่ายังไงก็ใหญ่กว่าเนาะ ใช่ไหม อ่า นะคะ มันก็จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะคะ มีแรงซื้อกลับขึ้นมา อ่า ต่อมาค่ะ ครูจะใช้เส้นสิบ ซึ่งเป็นเส้นสีเหลืองนะคะ เส้นสีเหลือง นักเรียนจะมองเห็นชัดเจนขึ้นว่า แท่งเทียนที่ยืนบนเส้นสิบ มันจะทำไมคะ มันจะขึ้น อันนี้เป็นภาพเดียวกับเมื่อกี้เลยนะคะ แค่ครูใส่เส้นสิบลงไปนะคะ แค่ครูใส่เส้นสิบลงไปเท่านั้นเองค่ะ อ่า ชัดไหม เส้นสิบตัดกับเส้น บี บี กลางนะคะ ก็จะเกิดเป็นสัญญาณการซื้อกลับเข้ามาในตลาด อันนี้ครูเปลี่ยนเส้นไม่ทันนะนักเรียน ครูเปลี่ยนเส้นไม่ทันเนาะ แต่ให้นักเรียนสังเกตว่าเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นสิบนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์ ทำไมครูถึงใช้เส้นสิบ บางคนก็อาจจะใช้เป็นเส้นสิบสี่ คืออะไรเอ่ย อ่า คือเส้น เอ็ม เอ สิบสี่ นะคะ คือค่าเฉลี่ยระหว่าง สิบสี่ วัน ใน สิบสี่ วันนี้นะคะ ก็จะทำไมคะ ดูว่าเขาเส้นสิบกับเส้นรอ อ่ะ กับ กับเส้น บี บี เนี่ยค่ะ พอมันตัดกันปุ๊บ มันจะมีแรงซื้อกลับเข้าตลาดนะคะ มันจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาด ตอนแรกๆมันจะออกเป็นการไซด์เวย์ก่อนเนาะ มันจะออกเป็นการไซด์เวย์แบบนี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ มันจะขึ้นหรือมันจะลง ตรงนี้ก็จะเกิดมีการสับสนกัน แต่ถ้านักเรียนดูกราฟไม่เป็น นักเรียนอาจจะไป sell ในแนวรับ เพราะว่าทำไมคะ แท่งนี้มันเหมือนทำท่าจะลง แต่ขาเล็กบอกว่ามันจะขึ้น ใครขีดวะ ล้อเล่นนะ อ่ะ เท่ากับว่าพอมันลงมาแตะที่เส้นสิบเส้นนี้แล้วมันก็ทำอะไรคะ เส้นสิบเส้น บี บี กลางเส้นนี้มันก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปในตลาดนะคะ ก็จะกลายมาเป็นภาพนี้ที่นักเรียนเห็นนะคะ อ่ะ ทีนี้ครูปิดหน้ามัน ปิดหน้ามัน ปิดหน้าตัวต่อไป แล้วให้นักเรียนทายว่าต่อไปมันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่ว่าจริงๆแล้วครูต้องการชี้ให้นักเรียนเห็นว่าในทางกลับกันนะคะ เมื่อกี้นี้ นี่ตรงนี้นะคะ ในทางกลับกันเมื่อกี้นี้แท่งเทียนยืนบนเส้นสิบ มันทำไมคะ มันขยับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันขยับตัวของมันขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เมื่อกี้นี้พอกราฟมันไปชนแนวต้านปุ๊บ มันก็ทำไมคะ ย่อตัวกลับลงมาวิ่งใต้เส้นสิบ กราฟที่อยู่ใต้เส้นสิบ เป็นกราฟอะไรเอ่ย เป็นกราฟขาลงค่ะนักเรียน เพราะว่ามันทำไมคะ มันวิ่งใต้เส้นสิบนะคะ ตัวเส้นสิบเนี่ยจะเป็นตัวบอกเทรนให้เรารู้อีกทีหนึ่งว่า ถ้าเรามีบายอยู่ แล้วเราเห็นว่าเส้นสิบตัดกับเส้น บี บี กลาง หรือเส้นสิบตัดกับเส้นร้อยนะคะ ตัดลงมันจะกลายเป็นลง ถ้าตัดขึ้นแบบเมื่อกี้นะคะ จะกลายเป็นขึ้น อ่ะ ครูก็จะสไลด์ภาพต่อไปให้นักเรียนดูเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่ามันก็ขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ เส้นสิบที่ขึ้นกับอันนี้ค่ะ เส้นสิบที่ตัดกับเส้น เส้น บี บี กลาง มันก็ทำไมคะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆ ไปชนเส้นร้อย เส้นร้อยถ้าอยู่ข้างบนมันทำหน้าที่เป็น เป็นอะไรคะคุณนุชค่ะ มันทำหน้าที่เป็นแนวต้าน แหมอยากตอบนะ มุมมิบมุมมิบเนี่ย ใช่ค่ะ มันก็จะทำหน้าที่เป็นแนวต้าน แต่ไม่ได้หมายความว่าชนแล้วมันจะลงเลยในทันทีนะคะ แต่ว่าชนแล้วยังไงก็ทำกำไรได้ จากในภาพนี้นะคะ จากในภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่าชนเส้นเส้นข้างบนแล้ว ชนเส้นร้อยแล้วย่อไหมคะ ย่อ แต่ก็ยังไม่หลุดเส้น บี บี กลาง เพราะแนวโน้มตลาดนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ มันก็จะแค่ แค่ลงมาให้เราได้ปิดเซลล์นะคะ ลงมาแตะ บี บี กลาง ซื้อกลับขึ้นไปได้ไหมคะ ได้ ครูจะเรียกมันว่าแนวย่อนะคะ เช่น อ่ากราฟครูจะพูดแบบนี้นะคะ เมื่อกราฟไปแนวต้านครูจะพูดแบบนี้นะนักเรียนครูจะพูดบอกว่า หนึ่งเก้าหกหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แนวย่อใกล้สุด หนึ่งเก้าหกสองจุดแปด ถึง หนึ่งเก้าห้าแปดจุดเก้า และ หนึ่งเก้าห้าห้าจุดสาม ถึง หนึ่งเก้าสี่แปดจุดแปดสี่ ครูพูดแบบนี้ แสดงว่าอะไรมันมาก่อน ต้านมันมาก่อนนะคะ เพราะว่ากราฟชนต้าน กราฟชนต้านปุ๊บนะคะ นักเรียนครูจะพูดแนวย่อก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าชนต้านแล้วนักเรียน sell ใครไล่ buy แนวต้านบ้าง เยอะ อยากบอกเลยว่าเยอะ เส้นร้อยเส้นนี้ครูตั้งค่ามันเป็น exponential code แล้วก็ใส่ให้มันเป็นสีขาวนะคะอ่ะพอมันชนแล้วมันลงนะคะ ลงเสร็จแล้วมันลงมาแตะที่เส้น เส้น บี บี กลาง มันก็ดีดกลับไปด้วย แล้วก็ขึ้นไปชนเส้น บี บี บนนะคะ แล้วก็ค่อยๆสไลด์ตัวกลับลงมา อันนี้นักเรียนเข้าใจภาพนี้ใช่ไหมคะ ใครไม่เข้าใจถามนะ ถามไหม ไม่ถามเลย อ่ะ อยู่กับครูเข้าใจหมด
ใช้ time frame อะไรคะ
อ่า ใช้ใน time frame อะไรใช่ไหมคะ ใช้ใน time frame อะไรจริงๆแล้วครูอยากจะบอกนักเรียนว่า ถ้านักเรียนเล่นยาว หมายความว่าพอร์ตใหญ่ เล่นยาว เข้าไม้เล็ก เข้าไม้เล็กไม่ได้หมายความว่านักเรียนจะเข้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ หมายความว่านักเรียนอาจจะเข้า หนึ่งล็อต หรืออาจจะเข้า ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต แต่ว่าพอร์ตของนักเรียน มีความกว้างให้กราฟน่ะวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ มากกว่า หนึ่งร้อย เหรียญ อันนี้ครูจะถือว่าไม้เล็กนะคะ แต่ถ้านักเรียนเทรดสั้น พอร์ต หนึ่งพัน เหรียญ อันนี้เรียกว่าพอร์ตซิ่งเนาะ ใครชอบซิ่งบ้าง <laughs> พี่ใหญ่ใจดีก็ชอบซิ่งเนาะ ถามพี่ใหญ่ก่อน พี่ใหญ่ซิ่งไหวไหมคะคุณแบบนี้
บางวัน บางวัน
<laughs> ใช่ค่ะ อ่ะ กราฟที่ชนแนวต้านนะคะ ชนแนวต้าน ยังไงก็ต้องย่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากจะบอกนักเรียนว่า ถ้านักเรียนดูกราฟไม่เป็น นักเรียนดูครูก็ได้ค่ะ นักเรียนลอกครูก็ได้ค่ะ ลอกครูก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อ่ะ ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะ ครูย่อมต้องหาแนวรับแนวต้านให้นักเรียนจริงไหมคะ เมื่อนักเรียนอยู่ในห้องแล้ว นักเรียนคิดว่านักเรียนควรตามครู หรือนักเรียนควรตามใจตัวเอง ใช่ค่ะ ตื่นเลย นักเรียนยังไม่ตื่นเลยแต่ครูเขียนมาให้ก่อนแล้วเพื่อว่าอะไรคะ คนที่เขาตื่นขึ้นมาและต้องไปทำงานในตอนเช้า เขาจะสามารถตั้งราคาตามครูได้เลย นะคะนักเรียนไม่ต้องกังวลว่า ฉันกดไม่ทัน ฉันไม่ว่าง ฉันล้างจานอยู่ ฉันขับรถ หรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วถ้านักเรียนไม่มั่นใจให้นักเรียนใส่ไม้เล็กๆนะคะตั้งราคาตามที่ครูเขียนให้ในตอนเช้าซึ่งกราฟหลักของครูอะค่ะ ครูจะเขียนไว้ในตอนเช้าซึ่งก็จะมีราคา high high ของเมื่อวาน low ของเมื่อวานราคาปิดตลาดและก็ พี วี อันนี้ค่ะจะเป็น จะเป็นกราฟหลักซึ่งนักเรียนสามารถตั้งราคาตามแนวรับแนวต้านของครูได้ทุกอัน ตั้งแล้วอาจจะโดนลากแต่สุดท้ายนะคะก็จะวนกลับมาปิดให้สำคัญที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหม นักเรียนต้องไม่ overtrade และสำคัญที่สุดเลยนักเรียนต้อง อย่าเชื่อใจใครที่สุดแม้แต่ ครู <laughs> นะคะมันไม่มีใครไม่ผิดนะคะมันไม่มีใครไม่ผิดถามว่าเวลาที่อยู่ในห้องนะคะแล้วนักเรียนติด นักเรียนพูดออกมาก็ได้ไม่ต้องอายหรอกใครๆเขาก็ติดกันมันเป็นเรื่องปกติ ใช่ไหมคะคนที่ไม่ติดเลยแปลว่าไม่เล่น คนที่เล่นยังไงก็ติดค่ะแต่ว่ามันก็ต้องมีวิธีแก้ด้วย